สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราจะมารีวิวพัดลมชาร์ป
ชาร์ป รุ่
ครับ
น PJ
PJSL
SL 181 นะครับ
181
ตัวนี้เป็นปุ่มกดธรรมดานะ ไม่ได้ใช้รีโมท
18
18 นิ้ว
นิ้ว
เรามาเปิดข้างในให้ท่านผู้ชมดูเลย ก็เดี๋ยวให้หยกกับหญิงหยิบออกมาทีละชิ้นเลยนะว่ามีอะไร
โอ้
ในกล่องบ้าง
ฝาปิดพัดลมครับ นี่
นี่ครับ ตัวนี้เป็น
ขาตั้งเอ้ยตัวที่ลง เนี่ย โอ้สวย
จะมีกี่เบอร์นะลูก
เบอร์ศูนย์เบอร์ศูนย์คือปิด
ครับ
เบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามนะครับ
เบอร์ 3นะครับเบอร์ไหนแรงสุดครับลูก
เบอร์สามนะครับ
เบอร์ 3นะ
นี่
นี่ครับ
โอ้สวยสวยมาก
ตัวนี้คือฐานมันนะครับสีเทาสวยงามเลยนะครับ ก็เอาปลายมัน
อย่าเพิ่ง
ยกฐานมันขึ้น ครับ
นี่ใส่
ดึงสายออกไป นี่
นี่
ดึงไปอีกโอเค แล้ว
ให้มันเข้าล็อก
น่าจะเข้าแล้วนะครับ เข้าแล้ว
แล้วก็เราใส่ตัวฝาตัวที่หมุนๆนะครับ
ตัวล็อกมัน
นี่ครับหลังจากประกอบเสร็จนะครับ รูปร่างก็จะออกมาเป็นอย่างนี้นะครับ
ครับเดี๋ยวเรามาเปิดให้ท่านผู้ชมดูเลยไหมลูก
ครับ เริ่มจากเบอร์หนึ่งกันเลยนะครับ
ครับ
เย็น
เย็นไหมครับ
เย็นครับ
เย็นไหมครับลูก
เย็นครับเบอร์หนึ่ง
นี่แค่เบอร์หนึ่งนะก็ถือว่าแรงแล้วนะ ให้ท่านผู้ชมดูหลังที่มันปลิวความแรงของเบอร์หนึ่ง
แล้ว พัดกล่องปิวเลย กล่องสาย
ปลิวเลยลูก
ครับ
ปลิวอย่างนี้เลยใช่ไหมอย่างนี้
ปิวกล่อง
เนี่ย อุ้ยคว่ำเลยโอ้โหแรงมากเลยนะกล่องหงายเลยนะลองเบอร์สองดูลูกลองเบอร์สอง
ครับ โอ้และมีใครเคยเล่นแบบนี้ไหมครับ
ดูผม
ผู้ใส่พัดลมสวัสดีครับ
ต่อไปเบอร์สามครับให้หญิงลองกดเบอร์สามให้ท่านผู้ชมดูหน่อย
เย็นมากเลย
ดูผมนะครับ ดูความแรงนะครับสังเกตได้จากผมเลยนะ ผมปลิวมากแรงมากเลย
โอ้แรงมาก จะหลับเลย
ก็ โอเคไหมลูก
โอเคครับ
โดยรวมแล้ว
แค่เบอร์หนึ่งก็แรงแล้วครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับบ๊ายบาย